จะสายเฮลตี้หรือสายปาร์ตี้ LookKwun's Life แนะนำให้มาช็อปที่ GO Wholesale ศูนย์ค้าส่งวัตถุดิบอาหารที่ทั้งสด ทั้งคุ้ม และครบจบในที่เดียว เพราะนอกจากโปรโมชั่นดีราคาส่ง วัตถุดิบจากเกษตรกรไทย ไปจนถึงวัตถุดิบที่เชื่อมั่นได้ในคุณภาพจากทั่วโลก มาเสิร์ฟให้ผู้ประกอบการ ร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งคนที่ชอบซื้อสินค้าล็อตใหญ่ ๆ ไปไว้จัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ได้ของสดใหม่ ไปสร้างสรรค์เมนูแสนอร่อย แถมสะสมแต้มกับ The One Point ที่เชื่อมกับแอป GO Wholesale ได้ด้วยนะคะ จะปาร์ตี้ cheese board ซีฟู้ดหมูกระทะ หรือว่าจะเลือกวัตถุดิบอย่างสตรอเบอรี่แช่แข็ง A Choice ที่แพ็คใหญ่แถมทำได้สารพัดเมนู ทั้งคาว หวาน เครื่องดื่ม และขนมสุดปัง แบบที่ลูกขวัญช็อปไป create เมนูวันนี้ที่บ้านก็ได้นะคะ แพ็คเดียวคุ้มมาก ไม่ว่าจะทำกิจการร้านอาหารน้ำปั่น หรือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ ซื้อมาไว้ติดบ้านเนี่ย รับรองว่าใช้คุ้มแน่นอนค่ะ อย่างวันนี้ลูกขวัญเลือกมาผสมกับสลัดจานโปรด เพิ่มความสดใสและอร่อยเพิ่มขึ้น ให้กับขนมปังหน้าคุกกี้ ที่ช็อปมาจากแผนกเบเกอรี่ของ GO Wholesale ปิดท้ายด้วยเมนูโยเกิร์ตสมูทตี้ที่ให้ทั้งความสดชื่น วิตามินซี ไฟเบอร์ พร้อมทั้งโปรไบโอติก กระตุ้นความสดใสจากภายในให้bling ออกมาสู่ภายนอกได้ด้วยนะคะสตรอเบอรี่ A Choice แพ็คเดียว เฟียวได้ถึง สาม เมนูในวันนี้ แถมยังมีสต็อกอีกเพียบ ไว้ให้ create เมนูสนุกๆ กับ Family ได้อีกมากมาย ใครอยากคุ้มแบบนี้ หรือยิ่งคนที่มีกิจการมีออฟฟิศ คิดจะช้อปปิ้งวัตถุดิบอาหารและข้าวของเครื่องใช้ ต้องไปที่ GO Wholesale แบบลูกขวัญแล้วนะคะ แปะพิกัดช็อป GO Wholesale ไว้ให้แล้วทุกสาขา หรือว่าจะสั่งออนไลน์จากแอป GO Wholesale ก็ได้นะคะ